ได้เลย
เออ
ก็รู้สึกตัวแล้วครับ
รู้แล้วรู้แล้ว
แนวตั้งหรือแนวนอน
รู้ได้ยังไงปั่น
ฮะ
นอน
ถ้ามันขึ้นเงี้ยเดี๋ยวมันเป็นของมันเองเดี๋ยวมันนอนมันเองครับ
ใช่ใช่
เออพลาดอ่านั่งนะเอาน้ำราดหัวนะ
ฟื้นเลยไหมครับหมออาการมีอะไรน่า
น้ำเย็นราดหัวนะ
อาการมีอะไรน่าเป็นห่วงไหมครับ
ไม่ไม่ฟื้นแล้วฟื้นแล้วแต่ยังมึนหัวอยู่คงโดนสอบเต็มเต็ม
ฟื้นแล้ว อ๋อยัง อ๋อแต่ว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ครับไม่ไม่ไม่เป็นไร
อ๋อญาติทางบ้านสบายใจได้ครับ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีนะครับนักมวยแข็งแรงครับรถไฟครับ
อยู่ที่เทรนเนอร์สิ
นี่อยู่ที่เทรนเนอร์ด้วยครับ ไม่ใช่นักมวยอย่างเดียว
เชื่อเลยอ่ะ
ครับเอาคุณหมอด้วยเอาอาจารย์โอ้กำลังเนื้อจานด้วย
ไปแล้ว
เนี่ยไปพลาดโดนศอกครับโอ้โหกำลังจะเดินนะครับ เสือร้ายฟอร์มนี่ มาดีๆแล้วครับก็
อะไรนะลูก
แต่น้องนี่ครับนักมวยแข็งแรงยืนเองได้ครับ ได้ไหมยังอาจารย์เกมวันนี้เป็นไง
โอ้ยใจร้อนไปหน่อยรีบไปหน่อย
อืม
พูดถึงไงไงผมว่ากินอ่ะ ถ้าไม่พลาดโดนสองนะไงผมว่ากิน
อ่าลงมานั่งล่างลูก
อืม จังหวะเรากำลังจะเดินเบียด
เออ
ครับใช่ไงกำลังเดิน
เดิน
นั่งให้สบายนั่งให้สบายเออโอเคเออนั่งเต้นั่ง
ผมมั่นใจอยู่
ไปพลาดนิดเดียวครับ
เต้
เสือร้าย
เออ
กลายเป็น
ธรรมดามวยบู๊เนี่ยไม่ไม่ข่าวว่าเราธรรมดา
เสือเหงาเลยวันนี้
เสียดายมากครับ
เป็นไงบ้างเสือร้ายฟื้นยังน้อง
ก็คน
เสียดายไหมโอ้โห
เสียดายมาก
เรา
ตั้งใจมากเลย
ตั้งใจกำลังจะเดิน ไปพลาดจังหวัดไหนครับ
จังหวะจะเข้าบวกครับ กาดตก
กาตกเราเราเราวางเกมวางแผนมาชกกับเขายังไงวันนี้
ทางซ้าย ตอนแรกก็จะเล่นฝีมือก่อนครับค่อยเดินยกสาม
อ๋อพ้นยกพ้นยกนี้ไปเราก็กะจะขยมแล้วใช่ไหม
แต่เราเป็นคนใจร้อนมาก ครับ
ได้
แต่เราใจร้อนไปหน่อยครับ
อืมอาชีพมีไหมวันนี้
อาชีพมีมาแล้ว
มี มาแล้วไม่รู้เท่าไหร่
อาชีพมีมาแล้วด้วย
อ๋อ มีโอกาสอยากแก้มือไหม
มีมาแล้วอาชีพมีมาแล้ว
อาชีพนี้แท้ครับ
อ่าที่รู้ว่าสี่หมื่นอ่ะ
โอ้ยสี่หมื่น
โอ้สี่หมื่นนะ
ครับผมสี่หมื่น
วันนี้พลาดนิดเดียวเอง
ครับ
อาชีพไม่ได้เลย
โทษ
ตรงไหนบ้างครับน้องที่ต้องปรับปรุงวันนี้
ก็เรื่องใจร้อนครับ เรื่องใจร้อนครับ
ใจร้อน
ใจร้อนอ๋อคุมสติไม่ค่อยอยู่
การก็ชอบตก
ถ้าไม่โดนนับ เอ้ยไม่โดนสอกจังหวะนั้นเกมแบบไหน
สนุกผมว่าสนุกแน่
น่าจะบี้อยู่นะวันนี้ไม่เป็นไรทำให้สำเร็จอยากฝากถึงใครบ้างครับน้อง
ก็ขอโทษขอโทษลุงนี้ครับขอโทษพ่อแม่ขอโทษทุกคนนะแม่ขาด
ครับก็ให้
ขอโทษ FC ทุกคนด้วยครับ
ครับให้ฟื้นแล้วก็หายไวๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
ก็ครับ
สู้ไหมครับ